สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปวิดีโอคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า มีพลังงานของคนที่กลั่นแกล้งรังควานความสงบสุขของคุณ เขาต้องการสิ่งใด และเขาจะได้รับผลกรรมอย่างไร ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะ ขอตรวจสอบพลังงานของคนที่เข้ามากลั่นแกล้งทำร้ายคุณนะคะ เจมินายราศีมิถุนธาตุลม เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมังกร มาราศีเมษราศีพิจิก Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ เนปจูนธาตุดินพฤษภมังกร แล้วก็พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 3 20 19 26 17 21 24 แล้วก็ 22 นะคะ เรามาดูอักษรย่อ ชื่อเล่นชื่อจริงของเขาคนนั้นนะ เผื่อเขาจะแวะเวียนมาฟัง พลังงานของคนที่เข้ามากลั่นแกล้งคุณนะคะ รังควานความสงบสุขของคุณ มี X มี O มี K Q Z 4 U R H ชาวบ้าน E V B เบิร์ดนกนะคะ แล้วก็ตัวสีแคทแมว อาจจะมีหรือว่าไม่มีก็ได้นะคะ แรนดอมเป็นคลิปพลังงานรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ยิปซีจะมาบอกเล่าถึงเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์ของคนที่เขากลั่นแกล้งรังควานคุณนะทำให้ชีวิตของคุณไม่มีความสงบสุขนะคะ มาดูกันว่าพลังงานของเขาเป็นอย่างไร อาจจะเป็นพลังงานของบุคคลทั่วไปก็ได้นะคะ บุคคลใกล้ตัวก็ได้เช่นกัน เรามาดูคำใบ้เกี่ยวกับคนคนนี้นะคะ คำใบ้ของพลังงานของคนที่กลั่นแกล้งคุณรังควานคุณ The Magician นะคะ ฉลาดล้ำลึก <laughs> The Magician เนี่ยเป็นพลังงานของเหมือนคนที่มีเวทมนต์นะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ในเรื่องของฐานะการเงินการงานความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาดนะคะ เป็นหมอดูก็ได้นะ อาจจะ เป็นกลุ่มอาชีพสายงานเดียวกันกับคุณนะซึ่งเขาเนี่ย มีพลังงานของความเป็นเด็กนะคะพลังงานของคนที่เหมือนชอบแกล้งอ่ะ มีนิสัยของความเป็นเด็กยังไม่รู้จักโตนะคะไม่มีความรับผิดชอบแล้วก็นะชอบกลั่นแกล้งนะคะคนที่เหมือนกับเขามีความรู้สึกเหมือนชอบเนาะ ชอบแกล้งคนที่ สวยหล่อคุณอาจจะสวยคุณอาจจะดูดีคุณอาจจะหล่อคุณอาจจะมีชื่อเสียงนะคะทำให้เขารู้สึกเหมือนอยากจะแกล้งคุณ นะหยอกหยอกคุณอารมณ์เนี้ยนะประมาณที่แบบเหมือนกับว่าอยากจะรู้ พฤติกรรมนิสัยของคุณนะคะมันเป็นการที่มีแต่ไพ่เด็กอะนะคะไพ่เด็กถือคทาไพ่เด็กถือเหรียญมันเป็นการทำความรู้จักหรือว่าเป็นการกลั่นแกล้งนะคะ ซึ่ง ไม่ได้คิดที่อยากจะจริงจังนะคะไม่ได้มีความอาฆาตจงเกลียดจงชังแต่มันมีความรักสนุกอะนะมันมีความที่อยากจะแกล้งให้คุณรู้สึก นะรู้สึก เรียกว่าโมโหโกรธนะคะแล้วก็เหมือนกับประมาณที่ไม่ได้ใส่ใจอะไรประมาณนี้ฉะนั้นนะก็เป็นพลังงานเหมือนคนที่หลุดออกมาจากโรงพยาบาลศรีธัญญานะคะ <laughs> คุณไม่ต้องไปสนใจนะจริงๆเพราะว่าหน้าไพ่มันออกมาแบบเป็นพลังงานของ The Magician คนฉลาดนะคนเก่งคนฉลาดนะคนที่มีไหวพริบปฏิภาณนะพูดเก่งฉอล้อเก่งอะไรเงี้ย มีพลังงานของความที่แบบเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มด้วยนะแล้วก็เห็นใครสวยใครหล่อไม่ได้นะก็อาจจะเหมือนกับมีความสนใจมีความชอบในความรู้ความสามารถนะคะก็เลยมีการที่แบบเหมือนเข้ามาหยอกหยอกทำความรู้จักนะอย่าไปถือสาเขาเพราะว่าพลังงานเหมือนคล้ายๆเด็กที่หลุดออกมาจากโรงพยาบาลศรีธัญญาหรือว่า เรียกว่าสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของคนที่ขี้เล่นนะคะ เนาะ หน้าไพ่ออกมาประมาณเนี้ยไม่ได้เข้าข้างเขานะแต่มันมีความรู้สึกเหมือนคนที่นิสัยของความเป็นเด็กอะนะยังไม่รู้จักโตยังมีความขี้แกล้งอะไรเงี้ยนะคะ เรามาดูกันว่า เขาคนนี้ที่กลั่นแกล้งคุณรังควานคุณเนี่ยนะคะเขาต้องการสิ่งใด การที่เขาแวะเวียนมาทักทายมากลั่นแกล้งคุณเขาต้องการสิ่งใด นะคะ เขาต้องการสิ่งใดจากคุณ The Tower นะคะ เป็นความรู้สึกของคนที่เหมือนกับ อยากจะให้คุณ หายเครียด นะคะเป็นการที่แบบเหมือนกลั่นแกล้งอยากจะให้คุณหายเครียดนะประมาณหยอกๆประมาณอยากจะเป็นเพื่อนอยากจะทำความรู้จักอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าพลังงานของคุณ ส่งออกนะไปในรูปแบบของการที่ตัวเขาเนี่ยไม่ชอบที่คุณเหมือนจริงจังกับชีวิตนะคะ ก็เลยเข้ามาหยอกนะเข้ามาชวนเล่นนะ แล้วก็ประมาณที่เหมือนกับว่าไม่ได้คิดอะไรนะคะ อยากจะให้คุณหายเครียดหายโกรธนะคะ ซึ่งพลังงานของคนคนนี้อดีตเขาอาจจะเคยกลั่นแกล้งคุณแบบรุนแรงก็ได้นะ อาจจะเหมือนกับว่าพูด หรือว่าคอมเมนต์หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณโกรธในครั้งอดีต และตอนนี้เวลานี้มันเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า อยากจะทำให้คุณหายโกรธหายเครียด นะคะ ในรูปแบบของการที่เข้ามา คอมเมนต์ก็ได้ถ้าคุณทำงานโซเชียลนะคะเขาก็จะเข้ามาคอมเมนต์ นะสร้างความสนุกสนานให้กับคุณ หรือว่าถ้าเขาเป็นเพื่อนร่วมงานกับคุณ คนนี้มีนิสัยของความเป็นเด็กนะคะเขาอาจจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณ แต่เขาเป็นคนที่ชอบขี้เล่น นะมีนิสัยของความขี้เล่น เวลาที่คุณโกรธเวลาที่คุณโมโหอะไรเงี้ยก็จะชอบหยอกชอบแซวนะชอบแซะนะในรูปแบบของการที่เหมือนกับว่า ทำยังไงก็ได้ให้คุณหายเครียดนะกับงานที่ทำประมาณนี้นะแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้ต้องการอะไรมากนัก เพียงแค่เขาอยากจะเหมือนกับว่าอยากจะทดสอบอารมณ์ความรู้สึกของคุณด้วยนะว่าการที่ตัวของคุณเนี่ยนะเป็นคนแบบนี้นะทำอะไรที่มันจริงจังซีเรียสกับชีวิตนะคะ แล้วถ้าแบบว่านะมาในรูปแบบของการที่ ทำให้คุณหายโกรธ นะคะหยอกคุณ คุยเล่นกับคุณแซะคุณแล้วคุณจะรู้สึกยังไงนะซึ่งเขาไม่ได้คิดอะไรมากเลยกับการที่เขาเข้ามากลั่นแกล้งคุณนะคะมันเหมือนกับว่ามันเป็นอารมณ์ของเด็กอะนะมันเป็นอารมณ์ของคนที่ยังไม่รู้จักโตนะอยากจะแกล้งอยากจะพูดให้คุณหายโกรธหายเครียดนะคะหรือว่าอดีตเนี่ยเขาเคย พูดหรือว่าทำอะไรไม่ดีกับคุณแล้วประมาณที่แบบเหมือนอยากจะแก้ตัว นะหรือว่าอยากจะทำให้คุณแบบ หายโกรธหรือว่าให้อภัยเขาประมาณนี้นะแต่ไม่รู้ว่า จะทำให้คุณหายโกรธเขายังไงก็เลยเหมือนกับว่ามีการแกล้งนะพูดแซะพูดหยอกคุณนะในรูปแบบของนิสัยของเขานะมาดูซิว่า ใจจริงของเขาแล้วเขาคิดยังไงกับคุณ เขา เหมือนไม่ได้อยากจะให้คุณโกรธเกลียดเขานะคะเขาอยากจะ เห็นคุณมีความสุขนะคะ The Sun เนี่ยแล้วก็ The World เนี่ยเขาอยากจะเห็นคุณเหมือน กลับมาในรูปแบบของการที่อย่ามองเขาในแง่ร้าย นะอย่ามองเขาว่าเป็นศัตรูอย่าโกรธเขาอย่า เกลียดเขาหรือว่าอย่ามองเขาในพฤติกรรมในอดีตอะที่เขาเคยกลั่นแกล้งคุณประมาณนี้นะคะซึ่งเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนผิดนะแต่เขารู้สึกว่าเขาควรที่จะเป็นคนเข้าหาคุณ นะโดยการที่ทำให้คุณหายโกรธ โดยการที่ยุตินะคะพฤติกรรม นะในอดีตอะที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจนะคะมันเหมือนกับว่าน่าจะเป็นการขอโทษในรูปแบบของ พฤติกรรมของคนคนนี้ที่มีนิสัยของความเป็นเด็กนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าอาจจะมีความเอาแต่ใจของตัวเขาด้วยแหละนะซึ่งเหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะทำให้คุณหายโกรธเนี่ยพยายามที่จะให้คุณลืมอดีตนะลืมเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ที่เขา ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจก็ได้เรามาดูซิว่าพฤติกรรมของเขาในอดีตนะคะที่เขาเคยทำไว้กับคุณเนี่ยมันร้ายแรงแค่ไหน เขามีการพูดนะคะมีการ แสดงพฤติกรรมเกี่ยวกับการพูดนะคะที่ ทำให้คุณรู้สึกหนักอกหนักใจ นะคะเป็นการกลั่นแกล้งเป็นการแซะก็ได้อะแซะในรูปแบบของการที่ตัวเขาเนี่ยคิดว่ามันคงจะไม่หนักหนาสาหัสอะไรหรอกนะแกล้งคุณหน่อยสิ นะคะโดยที่แบบเหมือนกับว่าคือมันมีความ The Devil แล้วก็ The Lover อยู่ในใจอ่ะคือแกล้งหน่อยสิแกล้มหยิกแจมหยอกอะไรเงี้ยทำให้คุณรู้สึกประมาณที่โกรธนิดๆนะแล้วก็เหมือนกับว่าคิดว่าคุณคงจะไม่โกรธเขาจริงจังอะไรขนาดเนี้ยนะคะมันเป็นเหมือนกับว่าพฤติกรรมของเขามันเป็นประมาณที่ พูดให้คุณหายโกรธพูดให้คุณรู้สึกเหมือนต้องการเขาคิดถึงเขาเวลาที่เขา แกล้งคุณหยอกคุณแล้วนะถ้าเขาหายเงียบไป คุณอาจจะคิดถึงเขาก็ได้อารมณ์ประมาณนี้อารมณ์ที่แบบว่า แกล้งคุณทุกวันแล้วอยู่ดีๆก็หายไปคุณจะได้คิดถึงเขาประมาณนี้อยากจะให้คุณคิดนะคะ ในรูปแบบของการที่เหมือนกับว่าจุดเด่นของตัวเองอ่ะคือไม่มี นะคะประมาณที่อยากจะหาจุดเด่นของตัวเองก่อนที่จะ สานสัมพันธ์กับคุณก่อนที่จะสนิทกับคุณอยากจะรู้นิสัยใจคอของคุณว่าคุณเป็นคนอย่างไรเป็นคนอารมณ์ร้อนไหมเป็นคนฉุนเฉียวไหมแล้วก็ถึงขนาดที่แบบว่าเป็นการพิสูจน์ว่าตัวของคุณเนี่ย ในลักษณะของการที่เขามองว่าคุณมีความเป็น ผู้ใหญ่ นะคะมีวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์มากพอที่จะสานสัมพันธ์แบบจริงจังได้ไหมอารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่เหมือนกับว่า พิสูจน์นะคะในเรื่องของการที่ตัวของคุณนะมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พอไหมมีความ มั่นคงในด้านของอารมณ์แล้วก็จิตใจพอไหมอารมณ์เหมือนคนที่เหมือนจะมาดูตัวกันอะนะคะว่าเนี่ยลอง แย่ดูซิลองหยอกดูซินะว่า ความมั่นคงในอารมณ์นะสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะมีความรู้มีความสามารถแบบนี้นะจะเป็นแบบนี้จริงๆหรือเปล่าจะเป็นแบบนี้ตลอดไปหรือเปล่านะมันเหมือนกับว่าเป็นบททดสอบของพฤติกรรมความคิดของคุณนะซึ่งคนคนนี้คิดว่า น่าที่จะเป็นระดับ ถ้าเขานะกับคุณไม่ได้เป็นแฟนกัน จะเป็นพลังงานของคนที่เป็นครูบาอาจารย์นะคะ เป็นคนที่ทำอาชีพสายงานเดียวกัน แล้วก็มาทดสอบจิตใจของคุณนะว่าคุณจะเข้มแข็ง คุณจะหนักแน่นพอหรือเปล่านะ คุณมีวุฒิภาวะของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากพอหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหม The Hermit นะ The High Priestess เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เหมือนสอดส่องดูพฤติกรรมของคุณ ความหนักแน่นในอารมณ์ของคุณนะคะ ว่า อาชีพที่คุณทำนะคะ สิ่งที่คุณเป็นนะ มันเหมือนกับว่าคุณ นะ มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความเป็นครูบาอาจารย์ เหมาะสมกับอาชีพนี้หรือเปล่า นะ ความชำนาญของคุณ ความเชี่ยวชาญ ความรู้ของคุณเนี่ยนะ คุณได้เล่าเรียนมาแล้วก็เหมือนกับ มีในเรื่องของการพัฒนาจิตใจอารมณ์นะ เหมาะสมกับการที่จะมาถ่ายทอดหรือว่ามาสั่งสอนมาอบรมคนอื่นได้จริงหรือเปล่า อารมณ์เหมือนเขาสายอาชีพเดียวกันกับคุณอ่ะ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นหมอดู เป็นไลฟ์โค้ช มาทดสอบจิตใจของคุณนะคะ เรามาดูกันว่า คนคนนี้นะ สุดท้ายแล้วเขาจะทำอะไรต่อไปไหม 10 เหรียญ เขามีการที่เหมือนกับว่าเมื่อเขาทดสอบนะคะ พฤติกรรมของคุณ นะคะ ความหนักแน่นในจิตใจของคุณแล้ว เขารู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยมีความเข้มแข็ง มีความเหมาะสมกับการที่จะเหมือนสามารถที่จะบริหาร นะคะ สามารถที่จะควบคุมสติปัญญาอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะ ไม่เจ็บปวด ไม่เสียใจ ไม่ร้อนรนกระวนกระวายนะ ไม่โกรธ ไม่เกลียด ไม่ชิงชัง และมีความเมตตา ต่อคนที่เหมือนกับว่า มากลั่นแกล้ง หรือว่ามาแข่งขัน หรือว่ามาใส่ร้ายป้ายสีประมาณนี้ อารมณ์ของคุณเหมือนเทียบเท่าระดับคนที่มีวุฒิภาวะ นะ ทางด้านอารมณ์ แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะ เขาก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆ กับการที่ตัวของคุณเนี่ย คือแบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พอที่จะมาทำอาชีพนี้ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นไลฟ์โค้ช และเขามีความรู้สึกว่าเมื่อเขาได้เห็นนะคะ สิ่งที่คุณทำนะ เมื่อเขาได้มีการทดสอบเนี่ย ได้มีการที่เหมือนก่อกวนคุณอะแล้วเขาก็เห็นว่าตัวของคุณเนี่ย น่าที่จะ เหมาะสมกับการที่จะได้รับชื่อเสียง ได้รับความสำเร็จนะคะ ได้รับการยกย่องจากคนอื่นๆ นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า คือตัวของคุณเนี่ยควรที่จะได้รับ คำสรรเสริญเยินยอจากคนอื่นแน่นอนนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่เขาเหมือนกับว่ามาทดสอบคุณมากลั่นแกล้งคุณ นะคะ แล้วก็เหมือนเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของคุณแล้วนะคะ แล้วเขาจะมาอีกไหม เรามาดูซิว่า แล้วเขาจะแวะเวียนมากลั่นแกล้งมาทดสอบคุณอีกหรือเปล่านะ มันเหมือนกับ มันเป็นพลังงานของคนที่ รักแล้วก็เอ็นดูนะคะแล้วก็อยากจะรู้ถึงความรู้ความสามารถของคุณนะคะมาดูซิว่าเขาจะแวะเวียนมาอีกไหมพลังงานของคนที่กลั่นแกล้งคุณ The Judgment บอกว่าเขาอาจจะ มาก็ได้ หรือว่าไม่มาก็ได้เมื่อเขา มองเห็นว่าคุณมีระดับของความรู้นะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นครูบาอาจารย์แล้ว นะคะเหมาะสมกับการที่จะได้รับ คำชื่นชมคำสรรเสริญจากคนอื่นๆนะคะเขารู้สึกว่า เขามาทดสอบคนที่เหมือนกับมีความรู้มีความสามารถระดับครูบาอาจารย์แล้วมันทำให้ ตัวเขาเนี่ยได้เห็นความจริงแล้วนะคะคือไม่น่ามาทดสอบคุณเลยอารมณ์ประมาณนี้คือแบบเหมือนมีความรู้สึกสำนึกผิดอะนะคะที่มากลั่นแกล้งคนที่ดีอยู่แล้วไม่น่าสงสัยเลยนะไม่น่าจับผิดเลยนะคะแล้วเขาก็กลัวในเรื่องของการที่ตัวของเขาเนี่ยอาจจะได้รับเวรกรรมอะไรบางอย่างก็ได้นะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สิ่งที่เขาทำมันคือเจตนาของคนที่เหมือนกับ มันก็ถือได้ว่าเป็นการผิดศีลธรรมนั่นแหละนะในการที่มากลั่นแกล้งในการมาก่อกวนคุณในการมาสร้างปัญหาให้กับคุณนะคะถึงแม้มันจะไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดที่แบบทำให้คุณนะคะเสื่อมเสียชื่อเสียงแต่มันก่อกวนจิตใจของคุณแล้วก็นะอารมณ์ของคุณด้วยนะแต่เขาก็เหมือนกับว่าคือเขาก็ยอมแพ้แล้วประมาณที่เหมือน ยกย่องคุณแล้วนะสรรเสริญคุณแล้วว่าคุณมีความที่เป็นครูบาอาจารย์นะที่จริงๆอ่ะเป็นเหมือนกับเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนซื่อตรงเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถจริงๆเหมาะแก่การทำอาชีพนี้ทำงานนี้หรือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พอที่จะได้รับการเคารพยกย่องจากเขาและคนอื่นๆนะคะอันนี้คือพลังงานที่คนกลั่นแกล้งมองเห็นในตัวคุณนะตอนนี้เวลานี้นะคะเขาก็กลัว เวรกรรมบาปกรรมจะตามทันเขานั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นบาปกรรมรูปแบบไหนจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนมันอยู่ที่เจตนาความคิดมันอยู่ที่การกระทำของเขาว่ามากน้อยแค่ไหนนะคะก็ถ้าคุณฟังแล้วก็อย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดเขานะให้อภัยเขานะคะนี่คือบททดสอบของคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ